สวัสดีผู้ชมช่อง Banpong station ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำตัว ผมก็ไตเติ้ลนะครับ เป็นเจ้าของช่องหรือบางท่านก็เรียกว่าเป็นแอดมิน เป็นแอดมินประจำช่อง Banpong station นะครับ ซึ่งผมก็เป็นผู้โดยสารทั่วไปนะครับ ที่ชื่นชอบการเดินทางด้วยรถไฟ แล้วก็ใช้รถไฟในการเดินทางไปทำงานไปทำธุระอยู่เป็นประจำนะครับ แล้วเราก็รู้สึกว่ามีมุมสวยๆที่อยากให้คนอื่นได้เห็นด้วย ก็เลยตัดสินใจทำช่องนี้นะครับ รวมถึงผมว่าตัวสถานีบ้านโป่งเองก็น่าสนใจแล้วผมก็เป็นคนบ้านโป่งอยู่แล้ว ก็เลยใช้ชื่อเป็นช่อง Banpong station นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมได้เปิดให้ท่านมาเป็นสมาชิกช่อง Banpong station นะครับ ใครสนใจก็อยากจะสนับสนุนผมนะครับ เพื่อให้ผมเดินทางไปได้ไกลมากขึ้น เพื่อจะหาคลิปดีๆมาให้ท่านท่านชมได้อีกเรื่อยๆนะครับยังไงผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทั้งที่ท่านที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกหรือเข้ามาติดตามหรือจะแวะเข้ามารับชมเฉยๆนะครับ ผมก็ยินดีที่จะทำนะครับเพราะผมก็ชื่นชอบการเดินทางด้วยรถไฟอยู่แล้ว ซึ่งในส่วนของการเป็นสมาชิกช่องนะครับผมก็มีลูกเล่นลูกเล่นน่ารักให้ท่านดูตอนตอนนี้ก็ตั้งเป็นสมาชิกรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษแล้วกันจะได้เข้าคอนเซปต์กับความเป็นรถไฟนะครับ ถ้าท่านใดที่อยากสนับสนุนผมก็มาเป็นสมาชิกกันได้นะครับ หรือเอาแค่เข้ามาติดตามรับชมนี้ผมก็ขอบคุณมากแล้วนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามามาทักทายกันได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมจากทุกท่าน ผมไตเติ้ลนะครับแห่งช่อง Banpong station ครับ